สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้จัดเมนู แมงจินูนนะคะพี่น้อง
กินนู่นไม่กินนู่น
แมงจินูนทอดกรอบ จัดมากับตำบักหุ่งใส่มะกอกค่ะพี่น้อง อันนี้คั่วเอา
คั่ว
ทางนี้อันทอดกรอบแบบกรอบๆเลยแมงจินูนนี่เอ้ย
โอ้ยผัก
ก็ยังมันไข่อยู่ ไข่น้อยๆเอาไปแอะแปะ
ส้มผักผักกระโดน ผักกาดหินเนี่ยโหหลายผักได้หมดนี่มามาครับมา ตำบักหุ่ง ทอดแมงจินูนคั่วแมงจินูน
เทิงทอดเทิงคั่ว ส้มผักกาด ทอดกรอบๆ มันดี
อยู่ผักกระโดนก็แซ่บเลย
แนวนี้ทอดกินแบบเพลินๆ จวดอยู่ตัวนี้ตำบักหุ่งก็ได้ ตัวผู้
ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs> กรอบเลย
อืม เนื้อบักกอก หน่วยบักใหญ่ ทอดกรอบๆนี่กินเพลินดี ผักชีลาว อยู่ อ่อนๆ มะเขือ
มันเด้อ
ตัวไหน
มันก็มันเนาะครับ ตัวทอด ตัวคั่ว
เพิ่นว่าเอาไปตำป่นก็แซ่บ แต่เคยเอามาทอดกรอบแล้ว มันแซ่บ ทอดกรอบๆ มันกับตำบักหุ่ง แต่ว่ามันไข่อยู่เด้ ไข่เอาเปาะ ส้มผักกาด
<laughs>
ส้ม แม่นบ่
พอดี
พอดียัง
พอดีส้มอะ <laughs> พอดีส้ม
พอดีส้มแก้ว เอามาทอดกรอบๆแซ่บพอปานกันกับอันแมงอิหยังก็ว่าแมง เพิ่นเอิ้นแมงหยังแมงมะลิบ่
แม่น
เพราะว่าเคย เอามากิน แบบเดียวกัน เวลาทอดกรอบๆ โอ้ พริกพริก
จั่งใดฝีมือแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
<laughs> อร่อยอยู่ แซ่บอยู่เดะบ่ายโมงแล้ว
พอใจแล้วเนาะ
อืม กระโดดมันจุด
มะเขือมันอ่อนๆ
เออทอดกรอบดีเนาะมันดีอะ
แซ่บอยู่เด้ แบบกรอบๆ <laughs>
<laughs>
ผักกาด
มาเป็นต้นเลย
มาแบบลำใหญ่ๆเลย
กินได้ใจเลย
หั่นสิเก็บเข้าปากมับๆบ่ <laughs> เพราะงั้นมันทอดไม่กรอบ
มันอยู่
ถึงฤดูกาลแล้วว่าจักอัน จักจั่นแหน่ แมงกินูนพร้อม
หมาเกียได้ไม่กินหนุนก็ได้
ไข่มดแดงนำ ยังแต่สิเข้าฤดูกาลอึ่งไข่ <laughs>
จักหน่อยฝนตกไว้อึ่งล้นแล้ว
แต่ว่าหม้องอื่นคือเห็นเพิ่นได้อะ
ฮะ
ทางเราบ่ทันมี
อ้าวฝนมันตกเนาะ
อยากจะบอกว่ากรอบแซ่บมัน กินกับตำบักหุ่งใส่บักกอกบาดนี้
สุดยอดแซ่บแล้ว โอ้โฮ
แฮ่งกินแฮ่งมัน แฮ่งแซ่บ
ยกตำบักหุ่ง ผักกระโดด อยู่มันกินนู่น
เก็บข้าวปิดเลย
เป็น สมผัก
<laughs> พู้น แมงจินูน
มันอีหยังพูดแม่น
<laughs> กินจั่งเกี่ยงแซ่บ แต่ว่าที่แน่ๆ ไปเบิ่งหั้นมีเท่านี้ แมงจินูน ได้มาสองถุง
ผมก็แซ่บเลย
ยังแซ่บบ่
จะคำก่อน
แมงจินูนทอดกรอบๆ ครับ แซ่บมันดี จัดกับตำบักหุ่งใส่มะกอกหอมๆ อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ